สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เย็นวันนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะทุกคนนะ ไม่ได้ทำกับข้าวค่ะวันนี้นะ ก็เลย ขับรถออกบ้านมาทุกคนนี่มานี่แหละศูนย์รวมนะคะ อาหารอร่อยๆนะคะ ที่ตลาดราตรีเทศบาลเมืองมุกดาหารนะทุกคนนะอ่าใครไปใครมามุกดาหารต้องมาตรงนี้นะทุกคนนะ ตลาดราตรีค่ะ หากับข้าวอร่อยๆกันได้นะ ยาวนะ จากอันนี้คือหัวตลาดราตรีด้านตลาดอินโดจีนนะ ก็ไปยาวไปเลยค่ะ สุดทางเลยนะ จนถึงสี่แยกทางไปสนามกีฬากลาง แล้วตรงกลางนี้ยังมีเลี้ยวซ้ายไปอีกนะทุกคนนะนะ ตั้งแต่หัวท้ายหัวตลาดยันท้ายตลาดเลี้ยวซ้ายไปอีกนะทุกคนนะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน นะ ตลาดราตรีเทศบาลเมืองมุกดาหารนะคะ